สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนทุกท่านมาดูอาการของรถ วีออสนะครับ สะดุดนะครับ บางทีเหมือนสำลักนะครับขี่ไปนะครับผมก็ได้ ถอดฝาครอบเครื่องออกนะครับแล้วก็ตรวจเช็คนะครับโดยการ ยกคอยทีละสูบนะครับก็ปรากฏว่าก็ ไม่มีข้อแตกต่างนะครับระหว่างยกและไม่ยกนะครับก็เลยถอดหัวเทียนดูนะครับพอถอดหัวเทียนดูนะครับ ก็ปรากฏว่า เขี้ยวหัวเทียนห่างมากนะครับนี่คือสูบ2นะครับที่ถอดออกมานะครับ เขี้ยวห่างเลยนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นหัวเทียนเก่าที่เคยใช้งานมาแล้วนะครับแต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับนี่นะครับที่เคยถอดออกนะครับ คืออาการนี้ก็คือขี่ไปสะดุดนะครับเหมือนเครื่องติดไม่ครบสูบเหมือนอาการ คอย จุดระเบิดเสียนะครับแต่ไม่ใช่คอยนะครับ คืออาการเขี้ยวหัวเทียนห่างนะครับ ก็ได้ถอดดูสูบ3นะครับ ก็เหมือนกันครับเขี้ยวหัวเทียนก็ห่างเหมือนกันครับทั้งชุดเลยครับ โดยเราก็จะถอด คอยจุดระเบิดออกนะครับ แล้วก็ใช้บล็อกหัวเทียนนะครับ แล้วก็กวด คลายหัวเทียนออกนะครับ ก็สรุปว่านะครับ เขี้ยวหัวเทียนห่างนะครับทั้ง4หัวเลยนะครับเห็นไหมครับไส้กลาง แทบจะไม่มีเลยนะครับ นี่คือหัวเทียน เก่าที่เคยใช้งานไปครับ ไส้ก็ พอใช้ได้อยู่นะครับเผื่อฉุกเฉินนะครับนี่ครับการตั้งเขี้ยวหัวเทียน เราก็จะตั้ง แต่ถ้าไม่มีซื้อหรือหาหัวเทียนใหม่ไม่ได้จริงนะครับเราก็ตั้งเขี้ยวใหม่ก็ได้นะครับ ล้างทำความสะอาดหัวเทียนดีๆนะครับแล้วก็ตอกเขี้ยวลงมานะครับเพื่อให้ใกล้กับแกนกลางนะครับ นี่ครับหัวเทียนอันเก่านะครับที่ได้ถอดออกมานะครับนี่นะครับแต่ถ้าเรา ฉุกเฉินนะครับจะใช้งานไปก่อนนะครับก็มาตั้งเขี้ยวหัวเทียนใหม่นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เขี้ยวตัวนี้ครับก็ต้อง ตอกลงให้ใกล้ชิดกับแกนกลางนะครับห่าง1ใบเลื่อยนะครับนี่นะครับ ในห่างเท่านี้พอนะครับแล้วตอกลงนะครับเพื่อจะใช้งานนะครับเผื่อบางทีเราหาหัวเทียนใหม่ยังไม่ได้นะครับนี่นะครับ คัน วีออสคันเมื่อกี้ผมก็ได้ซื้อหัวเทียนใหม่มาเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ที่มีผลนะครับนี่นะครับตอกเราก็ตอก ตอกลงมาหาอะไรตอกนะครับ ตอกใส่เขี้ยวนะครับ แล้วค่อยวัดนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ครับได้แล้วครับ เผื่อฉุกเฉินก็ใช้งานไปก่อนนะครับนี่นะครับก็ได้อยู่นะครับนี่ครับ บางทีระบบจุดระเบิดเราไม่ดีนะครับระบบไฟไม่ดีนะครับก็ทำให้รถเราสะดุดได้นะครับนี่นะครับ ครับ ประมาณเท่านี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับขอขอบคุณครับ